อยู่ที่ว่ารถแข่งเขาจะยอมไหม สาดแข้งซ้ายแข้งขวาแล้วพลิ้วออกมาข้างนอกนิดนึง อาศัยจังหวะความเร็วแต่พอเกาะในได้นี่สิครับ บิดไม่ไปแล้วอะไรเกิดขึ้นครับ เมื่อบิดไม่ไปแล้วอะไรเกิดขึ้นครับ
ซ้ายไป
ซ้าย
ดีครับ ตีซ้ายมามีโชคซ้ายมารถแข่ง
ก็เรียกว่าขยมห่มตีแล้วครับ
นี่ครับขยับขยับขวาไม่ถึง ซ้ายไปก่อนนะครับรถแข่งขวามาครับมีโชค
ยอมโดนซ้ายไปก่อนครับยิงมารวบ เด้งเข่าขวา
เด้ง
ขยับเด้งเข่าขวาโอ้ยอัดเข้าไปดูครับเอาแล้วเลือดแล้วอย่างนี้ เออ ลูกผู้ชายคารยาไม่ได้ครับ
ฮะ
โดนช็อตเมื่อกี้เกิดอารมณ์มาแล้วครับ รถแข่งโดนจิ้มลำตัวตี
โอ้โหนี่ครับ เข่ายัดไส้แต่ว่าลูกบิดแล้วเทครับของรถแข่ง
บีด
เดินเข้าหามีโชค ถีบซ้าย ซ้ายมารถแข่งหรือเจ้าเวลไฟครับ ตีขวาตั้งแผงหน้าคาไว้
เหนียวมากครับ ไม่ถึง อย่าทุบพื้นเวทีครับอย่าทุบพื้นเวที
แข้งขวา รถแข่งตีขวามามีโชคยัดขวาคืน ซ้ายสกัดไว้ รถแข่ง เด้งขวามามีโชค ดูครับลัด ตีขวามามีโชคตีขวาคืน
เออ หัวทีมหัวจำนะ
รถแข่งซ้ายมารถแข่ง ตีซ้ายมามีโชค
<laughs>
แข่งขวาไปซ้ายมารถแข่งจิ้มขวาไปมีโชคขวามารถแข่งมีโชคตี เอาละครับคนละช็อตครับ ดูครับลัดไว้ครับ
โอ
บุญช่วยท้วีชนะพิการแยกออกมาครับ ดูครับมาต่อครับ ขยับขยับขยับของใครครับดูซ้าย รถแข่งขวามีโชค รถแข่งตี
ไอ้คอมด้านหลังนะครับ
ซ้ายมารถแข่งมีโชคยิงหมัดขวา ตีขวามามีโชคตีขวามา รถแข่งเหน็บด้วยซ้ายครับ
หมุนออกจากเชือกไม่ได้กรรมการแยก
โอ้โหนี่ครับ อาวุธคู่นี้ค่อนข้างรวดเร็วคุณก้อง
โอ้โห
คุณเทผมเทเอามาต่อครับ
นี่ครับ เป็นปลายปลายเท้าบวกแข้งแรกกันมา ซ้ายมาขวาก็คืนแล้วครับ หมด ยกสุดท้ายครับ สอประสบโชคชนะไปโดยคะแนนครับ
คู่ต่อไปยืนขึ้นตรงกลางครับ